สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันเป็นตัวแทนของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษาพาณิชยการ กลุ่มโครงการแป้งโดหรรษา หรือเพลโด ดิฉัน นางสาวศศิธร โรจนโกศล นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2 สาขาการตลาด
และดิฉันนางสาวณัฐพรเพชรเจ้ยนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2 สาขาการตลาด ได้เข้าร่วมการประกวดโครงการประเภทที่ 2 ชื่อสิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการคือ อาจารย์ทานทิพย์หอมไกล อาจารย์ ANAN S. SRIMK และอาจารย์พองขวัญหงดำค่ะ
ค่ะ แป้งโดเป็นของเล่นเด็กที่ใช้ปั้นขึ้นเป็นรูปร่างต่างๆ สร้างสรรค์ด้วยงานศิลปะ และยังสามารถพัฒนาทุกด้านอย่างสมดุล ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา นอกจากนี้แป้งโดยังเล่นง่ายและจัดเก็บสะดวก เพียงแค่ปั้นเป็นก้อนเนื้อเดียวกัน และเก็บใส่กล่องอย่างมิดชิด ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำโครงการต้องการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแป้งโดทำจากสีธรรมชาติ แทนการใช้สีผสมอาหาร เพื่อความปลอดภัยของเด็ก
ค่ะและวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ 1. เพื่อศึกษาแป้งโดจากสีธรรมชาติของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของการทำแป้งโดจากสีธรรมชาติค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการทำแป้งโดจากสีธรรมชาติ แทนการใช้สีผสมอาหาร ไม่มีสารเคมี และยังสามารถให้เด็กได้มีการพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้น เพราะจะช่วยในเรื่องของจินตนาการ และ พัฒนากล้ามเนื้อของเด็กให้แข็งแรงด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการทำแป้งโดนะคะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ แป้งอเนกประสงค์ 2 ถ้วยตวง cream of tartar 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ สีจากธรรมชาติ ใบเตย ฟักทอง อัญชัน แครอท
และ cream of tartar 2 ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากัน คนแป้งด้วยกันเสร็จแล้วก็จะไปเตรียมต้มน้ำโดยใส่เกลือ 2 ถ้วยตวงค่ะ
น้ำเกลือที่ต้มสุกแล้ว 500 ml
และคนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะไปต้มน้ำจากสีธรรมชาติ สีจากธรรมชาติที่ต้มเตรียมไว้นะคะ ใส่ 150 ml ค่ะ เดี๋ยวกด ขอฝาก ต่อไปตั้งกระทะให้ร้อนเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็นำสีที่ผสม สีธรรมชาติลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันจนแป้งเกาะตัว เก็บใส่ภาชนะ แบบนี้ค่ะ